โอเค ตัวอย่างเต็มของ How to Train Your Dragon ภาคคนแสดงก็ปล่อยออกมาแล้ว มันมีหลายอย่างเลยที่ผมมองว่ามันจะออกมาดีนะ ผมว่ายังไงถ้าเขาทำตามหนังเป๊ะๆอะแววรุ่งมันมีค่อนข้างจะสูงแล้วล่ะ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะใส่อะไรใหม่เข้ามาอีกอะผมเคยทำ Aftermath ของภาคหนึ่งไปแล้ว ทีนี้ก็อย่างที่ผมสัญญาไว้ว่า ภาค สอง กับภาค สาม จะได้มาต่อแน่ๆ ซึ่งมันก็คือวันนี้แหละสำหรับหนึ่งในภาคต่อของไม่กี่ซีรีส์ที่จะสนุกพอกัน หรือสนุกกว่าภาคแรก และผมบอกยากมากว่าผมชอบอันไหนที่สุดระหว่าง สาม ภาคเนี้ย แต่ถ้าให้เลือกอ่ะ มันก็คงเป็นภาคนี้เนี่ยแหละ มันพิเศษกับผมมากๆสำหรับเรื่องราวของทั้งคู่ในเรื่อง ผมไม่ได้โชว์ในคลิปภาคหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวเอามาโชว์แล้วกัน เข้าใจยังอะผมเคยมีเยอะกว่านี้ด้วยไหมพวกของสะสมอะแล้วผมก็เชื่อว่ามันพิเศษกับหลายๆคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมา Aftermath ภาคนี้กัน ห้า ปีหลังจากที่ hiccup สร้างสะพานเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไวกิ้งและมังกรได้สำเร็จ จากหมู่บ้านป่าเมืองเถื่อน มันกลายเป็นสถานพักพิงของมังกรหลายสายพันธุ์ ทั้งใหญ่และเล็ก แล้วผมต้องยอมจริงๆว่าซาวด์แทร็กเขาสู้ภาคแรกได้สูสีเลย ผมคงชอบกว่าด้วยอะจอห์นพาวเวลยังคงทำหน้าที่ได้ดีมากๆ และหลายๆเพลงมันคือการรีมิกซ์เมโลดี้เก่าของภาคแรกมาใส่ทำนองใหม่ด้วย คิดถึงเป็นบ้าเลยสมัยที่เขาแต่งเพลงกันเองอะ cartoon สมัยเนี้ยแทบจะเล่นเอาเพลงศิลปินมาหมดเลยอะต้องเป็นค่ายอินดี้อะถึงจะแต่งเพลงกันเอง แต่มันก็ยังมีอยู่แหละ นอกจากนั้นการจ้ำไปเลย ห้า ปี เป็นทางเลือกที่บ้าบิ่นมาก แต่มันคือสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะได้เห็นทุกตัวละครโตขึ้น ทั้งสนอตเล้ากับไอแฝดมังกรสองหัว ที่บทจะดูกวนแม่งไม่แพ้ภาคแรกเลย เสียดายฟิชเลกบทมันไม่ค่อยเยอะ หรือมันดีกว่าแบบนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆผมแอบมีปัญหากับพวกตัวพวกนี้นิดนึงอ่ะ เพราะว่าในภาคสามอ่ะบทพวกมันจะเยอะกว่านี้แบบเกือบๆเท่าตัว แต่ไม่ได้หลักขนาดนั้นอะแล้วพอเขาทำไปเล่นกับไอ้พวกนี้ตั้งแต่ภาคหนึ่งอ่ะ มันจะรู้สึกว่าภาคสามมันดูขยันกันจังวะ และแอสทริดนางดูสวยขึ้นเยอะ ผมชอบผมกับ costume ของนางในภาคนี้มากๆอ่ะ ชุดเสื้อผ้าในทุกตัวละครเขาตั้งใจมาทำให้มันทั้งแฟนตาซี แต่ก็ยังมีความคลาสสิกของไวกิ้งอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ และไหนๆพูดเรื่องแอสทริดก็น่าจะเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้เนาะ นอกเรื่องนิดนึงแล้วกัน เรื่องคนแสดง ผมจะพูดเลยว่าคนแสดงคนเดียวที่ผมมีปัญหาก็คือบรอนวินเจมส์ในบทรัฟนัทหรือว่าแฝดคนหญิงอะคือผมไม่เข้าใจว่าถ้าแฝดคนชายมัน cast มาตรง แล้วทำไมต้อง cast แฝดคนหญิงเป็นแบบเนี้ย ผมจะรอตัดสินตอนหนังฉายแล้วกัน ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ เพราะคือไอ้บทพวกนี้มันไม่ได้เยอะอยู่แล้วอะส่วนอีกคนหนึ่งที่คนน่าจะมีปัญหากันแต่ผมไม่มีนะ ก็คือแอสทริดที่เล่นโดยนิโคลปาร์เกอร์ที่หลายคนมองว่าไม่ตรงแต่ผมว่าโอเคนะ คือแอสทริดใน cartoon อะหน้านางจะมีความจิ้มลิ้มอยู่นิดนึง แต่ตัวแสดงอย่างนิโคลปาร์เกอร์จะหน้าคมๆกว่าหน่อย ซึ่งผมก็ลองไปหารูปมาเพิ่มเติมก็ก็สวยเลยนะ ใช่แหละนางไม่บลอนด์ด้วย บวกกับทรงผมที่ทำให้ผมรู้สึกยังแปลกๆอยู่อะที่แปลกใจคือเมสันเทมส์ที่เล่นเป็น hiccup อะ cast มา perfect ชิบหายเลย แล้วผมสงสัยว่าทำไมผู้ชายมัน cast มาตรงแต่ผู้หญิงมันต้อง cast แบบนั้นอะแต่ผมก็ไม่อยากให้เรื่องเนี้ยมันเป็นสาเหตุที่คนไม่ดูกัน ผมเชื่อว่าแม่งไม่เป็นเหมือนสโนไวท์หรอก กลับมาที่เรื่องหลักกันก็คือ ในสนามแข่งมังกรแอสทริดก็เป็นคนชนะไป แต่มันดันมีคนหนึ่งไม่ได้มาแข่งด้วย ซึ่งมันดันบังเอิญเป็นใครบางคนที่เราคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอะ นี่คือซีนที่ทำให้ผมรักภาคนี้ไปเลยอะมันสวยงามในทุกๆทางเลยกับซาวด์แทร็กที่ผมให้ดีที่สุดของเรื่อง และท่าทางการเหินเวหากันของทั้งคู่ ก็ให้น่าคิดเลยว่าตลอด ห้า ปี ทั้งคู่โตขึ้นขนาดไหน แถมมันยังคือ showcase ความสุดยอดของแอนิเมชันมังกรในภาคนี้ ตั้งแต่ motion การขยับปีก ไปถึงฉากชุดร่อนของ hiccup มันผสมรวมกันออกมาดีมากๆ และเป็นเรื่องเดียวเลยที่ทำฉากบินออกมาสวยขนาดเนี้ย จนถึงทุกวันนี้เลยผมยังหาเรื่องที่มาชนะเรื่องนี้ไม่ได้ มันวิเศษมากๆอ่ะ และทั้งคู่ hiccup และเขี้ยวกุด เปรียบเหมือนกับเครื่องดนตรีแห่งสายลมและความอิสระ จนเรามาเห็นใบหน้าของ hiccup ที่โตขึ้นมาก เขาไม่ใช่เด็กผอมแห้งขี้กลัวอีกแล้ว ก็ไม่แปลกอะแม่งโดนขนาดนั้นอะและเราจะได้รู้เลยว่าตลอดเวลาที่ hiccup หนีออกจากบ้านไปอะเขาไปทำอะไรมาบ้าง เพราะแกเล่นเปิด map กับเขี้ยวกุดแทบจะดูที่ที่บินไปได้อะทำเอาคิดถึงเกมมันเหมือนกันนะ เสียดายเกมแม่งหิวเงินไปนิดนึงอะไม่นิดอะเยอะเลย ผมชอบมาตลอดเลยที่ไม่เหมือนเรามองหมากับแมวว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเรียกเป็นลูกอะซึ่งมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ hiccup มองเขี้ยวกุดว่าเป็นเพื่อน การเรียกสัตว์เลี้ยงว่าเพื่อนหรือ bud อะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่สำหรับ hiccup คือเขามองเป็นเพื่อนจริงๆอะ ทั้งคู่เคยอยู่ในจุดที่มันแย่มากๆ มันเสี่ยงชีวิตให้เขาและเขาก็ให้โอกาสใช้ชีวิตใหม่กับมัน และเขายังคงรักษามิตรภาพของไอ้หน้าปลาดุกนี่ไว้ได้อยู่ พล็อตของตัว hiccup เองจะวนอยู่กับเรื่องกบฏเหมือนเดิม แต่รอบนี้มันคือการไม่อยากเป็นหัวหน้าเผ่า ซึ่งถ้าเลือกแบกชีวิตคนเป็นพันไว้ ให้ตัวเองปวดหัวเล่น หรือออกไปท่องโลกกว้างบนหลังมังกรอ่ะ มันก็ไม่แปลกอ่ะที่แกไม่อยากจะทำ แถม hiccup ตอนนี้อายุแค่ ยี่สิบ เอง ถ้าบ้านเราก็ยังเรียนมหาลัยไม่จบเลยอะและทั้ง hiccup และสโตอิกก็จะทะเลาะกันเกือบทั้งเรื่องอะจนกระทั่งเรามาเจอกับตัวร้ายในภาคนี้ คือแก๊งฆ่ามังกร ที่ทำงานให้กับชายที่ไหนก็ไม่รู้ที่ชื่อดราโก้ ผมบอกตรงๆเลยว่าช่วงต้นไปกลางอะช่วงตรงนั้นอะมันจะติดน่าเบื่อกับติดเล่นไปเยอะเลยอะทั้งกับไอ้พวกตัวร้ายแล้วก็แก๊งเพื่อนของ hiccup อะแล้วมันยังมีเพิ่มอีกหนึ่งปริศนา คือมันมีพวกขี่มังกรคนอื่น มาไล่พวกนักล่าออกไปด้วยทำให้ตอนนั้นมันก็เปิดความคิดที่ว่ามันก็มีคนอื่นๆที่คิดเหมือน hiccup เหมือนกันหรือเปล่า หรือไม่ hiccup ก็หลอนแล้วไปไล่ยิงไอ้พวกนี้ตอนกลางคืน แถมยังมีการโปรยเกี่ยวกับสายพันธุ์เพลิงนิลตัวอื่นๆที่อาจจะอยู่สักที่บนโลกเนี่ยแหละ ใครจะรู้ว่าแม่งอาจจะมีจริงก็ได้ อาจจะไม่ใช่สีดำด้วย แต่ผมจะชอบแนวคิดในหัวของ hiccup ที่ว่าอยากจะเปลี่ยนความคิดคนของพวกนี้ให้กลับมาเป็นคนดี และเห็นค่าในตัวมังกรเหมือนที่เขาเคยทำให้คนในเบิร์กเห็น และก็เคยทำให้พ่อเขาเห็น แต่มันแค่ไม่ได้อะคนพวกนี้ถูกฝึกมา เกิดมาให้ล่า และถ้าทำไม่ได้ บทลงโทษเดียวที่จะได้กลับไป ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ใช่แผลเป็น มันก็คือความตาย แถม hiccup ยังถือครองมังกรที่ทรงพลังที่สุด และหายากที่สุดตัวหนึ่งของโลกไว้กับมือ ยิ่งสโตอิกมาย้ำเข้าไปว่าไอ้ดราโก้ที่ hiccup กำลังจะไปยุ่งด้วยอ่ะมันแทบจะไม่ใช่คนด้วยซ้ำมันสามารถทำลายทุกอย่างที่มันหวังได้ ด้วยการคุมมังกรเป็นอาวุธ ถ้าสโตอิกไม่กลัวจริงอ่ะเขาคงไม่สั่งปิดหมู่บ้านไปหรอก และนั่นก็เป็นตัวทำให้ hiccup หนีไปอีกหน โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะไปไหน เขาจะไปหยุดดราโก้กับทิงควิดนี่ไหม หรือจะกลับบ้านจนแกระเบิดออกมา เขาก็ยังเป็นแค่วัยรุ่นใจร้อนคนหนึ่งที่ก็คงต้องยอมรับความจริงว่าเขาเปลี่ยนใจเอดราโกนี่ไม่ได้ และไม่ช้าก็เร็วเขาต้องเป็นหัวหน้าเผ่า จนกระทั่ง ในเมฆมันมีอะไรโผล่มา ร่างของมังกรสี่ปีกกับคนขี่ใส่หน้ากากของมัน บินปิดทางเขาไว้ และพาทั้งคู่ไปที่ถ้ำของมัน hiccup โชว์ความสามารถในการสะกดใจมังกรได้ด้วยตัวเอง นอกเรื่องนะไอ้ดาบไฟนั่นเท่ชิบหายเลย จนนักขี่คนนั้นก็ค่อยๆคลานมาหา hiccup และทันทีที่มันเห็นแผลเป็นบนหน้าของ hiccup ทำให้มันถอดหน้ากากออกมา กลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดชื่อของเขาออกมา และกลายเป็นว่าหลังหน้ากากนั้น คือหน้าที่ hiccup ไม่คุ้นหน้าเลย แต่ที่นางคนนั้นรู้ เพราะว่าจะไม่มีแม่ที่ไหน ที่ลืมลูกชายของตัวเองลง แม่ที่ hiccup และเราไม่เคยได้เห็นได้กลับมาแล้ว ซึ่งในภาคแรกนางคือชิ้นส่วนที่สำคัญกับเขามากๆ ที่มันหายไป เพราะว่าเขาไม่เคยมีผู้ปกครองฝ่ายอ่อนโยนที่คอยสอนดูแลเขา ตลอดมาเขาก็มีแค่พ่อ ที่หลังจากแม่ตายก็คงหยาบกระด้างกับ hiccup มากกว่าเดิมอีก นางทิ้งวิถีป่าเถื่อนของชาวไวกิ้ง และออกมารับเลี้ยงดูแลมังกร ที่บาดเจ็บจากพวกนักล่า เป็นบ้านใหม่ให้พวกมัน และเราจะได้รู้จักกับอีกหนึ่งคอนเซปต์ของหนัง นั่นคือมังกรจ่าฝูง ที่ทุกๆที่มันก็จะมีจ่าฝูงของตัวเอง ทั้งคู่จะได้เริ่มสานสัมพันธ์แบบแม่ลูกกันเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ hiccup เกิดมา แล้วมันก็น่าทึ่งว่าแม่อย่างวาลก้ามีความคิดแบบเดียวกัน แต่ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรชาวไวกิ้งได้เลย นางคิดว่าหลังจากโดนมังกรพาตัวมา การอยู่กับพวกมันคงจะดีกว่าอยู่กับพวกสัตว์ร้ายในเบิร์กอะซึ่งใช่ นั่นคือทางเลือกที่อาจจะดูไร้ความรับผิดชอบไปเยอะเลยอะขนาดนางมีลูกที่ยังเดินไม่ได้อยู่ในบ้าน แต่นางจะไม่รู้เลยว่า hiccup ในวัย สิบห้า ปีอะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง เพราะว่าเขากล้าและเขามีเขี้ยวกุด แล้วก็อีกอย่างคือไอ้สองตัวนี้อายุเท่ากัน ตัดมาอีกฝั่งคือเราจะได้เห็นมันสักทีกับดราโก้ตัวร้ายที่ทรงพลังและน่ากลัวมากๆสำหรับคนธรรมดา ที่แน่ๆคือมันกันไฟจากมังกรที่ไฟแรงที่สุดในเกาะได้อะ และมันยังเก็บจ่าฝูง Bewilderbeast เก็บไว้ในมืออีกตัวหนึ่ง เหมือนตัวจ่าฝูงตัวนั้นแหละ แต่ไอ้นี่ emo ตัดมาที่ส่วนที่ดีกว่าคือสโตอิกมาเจอ hiccup และจะพาตัวเขากลับบ้าน และเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ที่เขา และนางได้เจอกัน ผมรักการที่เขาสื่อให้เห็นเลยว่าความคิดของวาลก้ามันยังคงประมาทและขี้ระแวงอยู่ นางคิดว่าเขาจะโผงผางเข้ามาดุด่านาง หลังจากทิ้งลูกไปแบบเห็นแก่ตัวขนาดนั้น นางสาดความในใจทั้งด่าและขอโทษไปด้วย ตลอด ยี่สิบ ปีถ้านางคิดอะไรที่อยากจะพูดกับเขา นางพูดไปหมดเลยตอนนี้ แต่สโตอิก แค่เดินเข้าไปลูบใบหน้าอันสวยงามของนาง และแค่กล่าวว่านางนั้นงามขนาดไหนมิต่างจากวันแรกที่เขาเสียนางไป แค่ประโยคเดียวทำผมน้ำตาคลอ นั่นมันคือการบอกว่า ทั้งคู่มันคือรักแท้ของกันและกัน ถึงจะมีปัญหากันหรือว่าทะเลาะกันบ่อยขนาดนั้นอะและรอยห่างที่ไม่ได้เจอกัน ยี่สิบ กว่าปีอะแต่สิ่งเดียวที่ทำให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ด้วยกันได้ คือความรัก สิ่งเดียวกันกับที่ทำให้ทั้งคู่ได้แต่งงานกัน และยิ่งตอนเต้นรำกันอะบทเพลงที่ร้องกันมันเหมือนให้เราย้อนไปเห็นเลยว่าวันแรกในการจีบกันของทั้งคู่หรือว่ากระทั่งวันแต่งงานมารู้สึกยังไง และก็เข้าสู่ซีน fight แรกของภาคนี้ นั่นคือการที่ทัพดราโก้มาบุกรังมังกรของบาลกาพวกพระเอกเราก็เลยต้องขึ้นมังกรไปสู้ ภาคนี้เขาให้มังกรหลายตัวโชว์ skill แปลกๆเยอะขึ้นแบบกระซิบสองหัวแม่งเปลี่ยนตัวเองเป็นโซนิกได้อะซึ่งผมดีใจอย่างน้อยมันก็มี screen time แล้ววะ แล้ว hiccup ก็พาแฟนมาเจอแม่ตัวเอง แต่มันชัดเจนเลยก็คือมังกรที่ดราโก้อยากจะเจอมากที่สุด นอกจากตัวจ่าฝูงที่ออกมาซัดกันแล้ว มันคือเจ้าอสูรสายฟ้าอย่างเขี้ยวกุด และคนขี่ของมันด้วย ก่อนที่ดราโก้จะลากวาลก้าลงมากระทืบ และเป็นสโตอิกที่มาขัดไว้ จนทั้งคู่เปิด fight ONE Championship ซัดกันด้วยมือเปล่านั่นน่ะ ซึ่งทั้งคู่ถือว่าเป็นไวกิ้งที่มีแรงถีบสูงที่สุดแล้วตอนนั้น และอาจจะสูงที่สุดในซีรีส์ด้วย ต่อยกันคู่ไปกับจ่าฝูง ที่ตัวหนึ่งฟังเทเลอร์สวิฟต์อีกตัวหนึ่งฟัง System of a Down และกลายเป็นว่าตัว emo แม่งชนะ และฆ่าอีกตัวหนึ่งทำให้มันกลายเป็นจ่าฝูงตัวเดียวในเกาะ และมังกรจ่าฝูง สามารถควบคุมมังกรได้ฟังมันได้ พอมาถึงคิวพระเอกเราก็ยังคงคิดเหมือนเดิม ให้ดราโก้เปลี่ยนใจ หวังว่าแกจะเห็นมังกรพวกนี้ว่ามีจิตใจเหมือนเดิมแบบที่เราคิดนั่นแหละ แต่ก็โดนหักหน้าไปเต็มๆ เพราะดราโก้เสียแขนซ้ายไปจากคมเขี้ยวของมังกร และเสียทั้งหมู่บ้านและครอบครัวไปด้วย แล้วคนที่มันโดนขนาดนั้นน่ะ ยังจะเปลี่ยนใจให้มังกรได้อีกหรือเปล่า ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่สัตว์วิเศษเหมือนที่ครับมองสำหรับเขามันก็แค่ปีศาจและเขาคือคนที่คุมทั้งนรกได้ และถ้า hiccup ยังไม่เชื่อ ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนใจคนมากนัก งั้นก็ลองดูสิว่าถ้าไอ้เพื่อนรักของเขา มันเป็นปีศาจขึ้นมามันจะเป็นยังไง เขี้ยวกุดชาร์จไฟใส่ hiccup ที่ยังคงร้องให้เพื่อนเขาคุมสติตัวเองกลับมาให้ได้ แต่พอเขี้ยวกุดพ่นไฟออกไป มันกลายเป็นพ่อเขามารับแทน และพ่อของเขาที่เพิ่งได้ชีวิตสมบูรณ์เขากลับมา ตายเพื่อปกป้องลูกชายของตัวเอง หลังจากนั้น hiccup ก็สติแตก ไล่ตะเพิดเขี้ยวกุดออกไปทั้งน้ำตา และเขี้ยวกุดก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไป ในหัวของเจ้านั่นคิดแค่ว่าเพื่อนรักของเขาเกลียดเขาไปแล้ว และไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก ผมต้องให้เครดิตกับคอมเมนต์นี้ที่ว่าตั้งแต่สโตอิกตัดพ่อตัดลูกกับ hiccup เขาก็รู้สึกผิดกับคำพูดนั้นมาตลอด จนทุกครั้งที่เขาเคยคุยกับ hiccup ถ้าเขาไม่เรียกชื่อ เขาจะเรียก hiccup ว่าลูกพ่อ และคำพูดสุดท้ายก่อนตายของเขา คือการพูดชื่อ hiccup แล้วย้ำด้วยคำว่าลูกชายอีกรอบ เป็นอีกครั้งหลังจากการตัดขาของ hiccup ที่พวกเขากล้าจะลงมือทำอะไรห่ามๆในหนัง cartoon โดยการฆ่าคนให้เห็นต่อหน้าต่อตาคนดู แล้วมันนำพาเราไปสู่ซีนที่ทำให้หนังมันคือผลงานขึ้นหิ้งของ dreamwork สำหรับภาคแรกมันคือซีนโผบินเดี่ยว ส่วนภาคสอง คือซีนงานศพของบิดา เพลง track ที่ สิบห้า ชื่อว่าเรือของสโตอิก เสียงคนประสานเสียงลั่นดังขึ้นดังเทพโอดิน ทรงเรียกวิญญาณของสโตอิกขึ้นสู่ฟาฮาร่า ผู้ที่คู่ควรกับที่นั่งสูงสุดบนโต๊ะอาหาร เป็นผู้นำ เป็นสามี เป็นสหาย และเป็นบิดา มองลงมาเป็นบุตรชายที่กำธนูไว้ในมือ ก่อนจะดึงสายธนูให้ตรง และยิงลูกธนูไฟเข้าสู่ตัวของบิดา ส่งท่านขึ้นไปสวงสวรรค์ แห่งนักรบแบบชั่วนิรันดร์
I'm proud to call you my son. Thanks, Dad.
hiccup ไม่ได้อยู่ในจุดที่เขามั่นใจแล้วว่าเขาจะทำอะไรได้ถูกอีกไหม เขาไม่สามารถเปลี่ยนใจทุกคนได้แบบที่เขาคิด พ่อต้องมาตายเพราะเขาก็จริง ทั้งหมู่บ้านโดนยึดครองไปก็จริง และนี่คือตอนที่ชิ้นส่วนที่หายไปกลับเข้ามาหาตัว hiccup ถึงแม่จะไม่ใช่คนเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็ก แต่นางก็คือแม่ของเขา นางสามารถรวบรวมสติหลังจากเสียสามีไปได้ และกำลังจะช่วยให้ hiccup เข้าใจว่าความแข็งแกร่งไม่เคยใช่ส่วนหนึ่งของเขา แต่มันคือความกล้าหาญที่เขามี เพราะเขาคือคนเดียวบนโลกที่สามารถดึงทั้งคนกับมังกรเข้าด้วยกันได้ เขามีหัวใจที่หาญกล้าของหัวหน้าเผ่า และมีวิญญาณอันเป็นอิสระของมังกร ยืนตัวตรงต่อหน้าศพของพ่อ ทำคำสัญญาสุดท้ายของเขาไว้กับท่าน ว่าเขาจะปกป้องคนของเขา และถ้าเขาจะทำมันให้สำเร็จ เขาต้องไปเอาวิญญาณเขากลับมา พอมาถึงที่เกาะ hiccup ได้เผชิญหน้ากับดราโก้เพื่อจะมาทวงคืนเพื่อนของเขา และเขาก็ปล่อยวางเรื่องทั้งหมดให้อภัยกับเขี้ยวกุดที่ถูกภวังค์ของตัวจ่าฝูงสะกดไว้อยู่ ความจริงที่เราควรรู้ไว้ก็คือ hiccup ไม่เคยเปลี่ยนใจใครได้เลยด้วยคำพูด เขาเคยพูดกับคนทั้งเผ่า เคยพูดกับพ่อ สุดท้ายมันจะลงเอยด้วยความล้มเหลว แต่ที่เขาเปลี่ยนมันได้ทุกอย่างอ่ะเป็นเพราะการกระทำของเขาที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าทำไมมังกรมันไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่ปีศาจ และมังกรตัวที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือเพื่อนรักของเขา แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ เขาดึงเขี้ยวกุดกลับมาได้ และรวมใจกันจัดการกับตัวจ่าฝูงใหม่ ทั้งคู่เหมือนใช้วิญญาณเดียวกันเลยอะที่ว่าถ้าอีกคนนึงเป็นอะไร อีกคนจะตามไปช่วยทันที และเมื่อเป็นแบบนั้น เขี้ยวกุดก็เลยได้กลายเป็นจ่าฝูงตัวใหม่ เพื่อจะปกป้องเพื่อนซี้ของเขา ซึ่งเราก็เดาไม่ยากว่าอีกฝ่ายมันโดนยิงไฟจนเละ และก็หนีลงทะเลไป ผมว่าร่างนี้มันเท่นะ แถมเสียงร้องคือถ้าปรับวอลลุ่มเต็มก็ลำโพงแตกอะแต่ตอนนี้ hiccup ทำสำเร็จที่สามารถดูแลสัญญาของหัวหน้าเผ่าไว้ได้ อย่างที่บอกก็คือว่าการจำอายุ hiccup ให้ไป ยี่สิบ กว่าๆคือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเอาเด็ก สิบห้า สิบหก มาเป็นหัวหน้าเผ่านี้ ใครมันจะเห็นด้วยวะนะบวกกับอายุ ยี่สิบ คืออายุที่วัยรุ่นจะเปลี่ยนผ่านเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เขาจะเจอปัญหาเยอะขึ้น แต่เขาก็จะโตขึ้นมากเหมือนกัน และ complete ชีวิตบทใหม่ ด้วยการรับตราสัญลักษณ์ กลายเป็นหัวหน้าเผ่าแบบเต็มตัว และก็จะจบกันสำหรับภาคต่อที่ดีที่สุดของโลก cartoon คือ How to Train Your Dragon สอง โอเค ผมหวังว่าผมดันคลิปนี้ออกมาเร็วเหมือนกันนะ เร็วกว่าปกติอะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ผมจะดันคลิปภาคสามออกมาก่อนผมจบม หก แน่ๆ บวกกับคลิปนี้มันจะกลับไปใช้สไตล์ Aftermath แบบเดิม ซึ่งผมก็อ่านมาบ้างว่าพอตอนแบ่ง segment อะมันใช้ได้แค่บางเรื่องอะผมว่าการทำแบบเดิมอะถึงมันจะดูเป็น spoil หนังฟรี เอช ดี ยี่สิบแปด ชั่วโมงไปหน่อยอะแต่ผมว่าผมจริงจังกับแบบนี้ได้เยอะกว่า และส่วนตัวถ้าผมอยากจะเล่าหนังใหม่อีกรอบอะผมต้องทำให้ประสบการณ์มันดีกว่าเดิม ไม่ก็ดีให้เท่าหนังให้ได้อะซึ่งผมก็หวังว่าผมจะทำได้นะ หลังจากคลิปนี้ on ไปผมน่าจะไม่ได้อัพคลิปสักหลายสัปดาห์หน่อยอะผมจะพยายามนะ เพราะคือผมต้องไปติวกับที่โรงเรียนแล้วก็กลางเดือนหน้าผมก็เปิดเทอมแล้ว เอาเป็นว่าจนกว่าเราจะเจอกันอีก ขอให้พระเจ้าคุ้มครองและก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เจอกัน